นั่นแหละครับ นี่ให้พี่ได้เล่น skin ฟรีให้คุ้มเถอะ ไหนๆมันก็เปิดให้เล่นฟรีแล้ว นี่ เออสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น skin นาครอส skin นักมายากลนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยไม่ได้เปิดให้เช่าเล่นนะครับ ทั้งสามวันเนี่ยวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดนะครับผมมันเปิดให้เช่าเล่นนะก็ตามนั้นนะครับ <laughs> นี่มาโชว์เล่นซะหน่อยเจอคีร่าอีกละ ตอนนี้เราก็มาลง rank ใน rank ห้าสิบเอ็ดดาว ซึ่งก็มาโชว์ step นาครอส แบบทุลักทุเลให้ดู <laughs> นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แม่ก็มันเปิดให้เช่า skin หลาย skin เลยนะ แต่ skin ไอ้ mythical เนี่ยมันมีนาคอสให้เล่นด้วย ซึ่งมันตรงกับความต้องการของผมพอดีนะ ซึ่ง skin นี้เป็น skin ที่ผมอยากได้สุดละ อืมอะไรก็เลยแบบมาเล่นซะหน่อยนะ เพราะผมดันไปซื้อ skin หอกสีฟ้ามา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่คุ้มเลย เออเนี่ยแหละ skin นี่แหละที่ผมต้องการนะครับผม อืม ก็ ไหนๆมันก็เปิดให้เล่นฟรีละเข้ามาเล่นซะหน่อยละกันนะครับผม เล่นให้มันคุ้มไปเลย นะ แชวบดีเปิดตัวอย่างไร แต่ไม่มีป้ายประกาศ ไม่มีปุ่มกดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นี่เราก็มาโชว์ step นาคอสทุลักทุเล ใน rank ห้าสิบเอ็ดดาวกันนะครับ เฮ้ยห้าสิบเอ็ดดาวอ่ะห้าสิบดาวนะครับผม อ่ะเราไปรอดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่เข้าเกมมาก็ตามนี้เลยนะครับผมมีท่าออกบ้านด้วย นี่อย่างเท่ อันนี้เปิดภาพสุดทุกอย่างเลยนะ โหมด soft light ก็เปิดอะไรก็เปิด เปิดหมดทุกอย่างเลย เปิดหมอก ปรับแสงสุดทุกอย่างนะครับ นี่ นี่เพื่อได้เห็นเอฟเฟกต์ที่เต็มตา ซึ่งก็สวยจัดใน skin นี้บอกเลยท่า warp นี่อย่างเฟลเดี๋ยวก็เดี๋ยวฟาร์มก่อน <laughs> มัวแต่ ลิ้มรส skin สวยๆ แพงๆ งามๆ ดูแดงให้พี่ด้วยนะจ๊ะ เพราะพี่โดนเวทบ่อย ไม่ใช่เลยหรอก เพราะว่ามูลาฝั่งเราก็ไปเวทแดงเขาเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาคืนหรือเปล่า ก็เผื่อไปก่อนนะครับผมเพราะผมโดนบ่อย โดนบ่อย นะ ซึ่งมูลาไปเอามาแล้ว ฉี่รู้ตัวแล้วครับผม จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง เคล่าแก้เกมยังไง เคล่าแก้เกมยังไงครับ จังหวะนี้ ไม่รู้ครับ จะแก้เกมยังไงไม่รู้ แต่ผมไปเข้าแดงก่อนละ เฮ้ย หรือกลางก่อนดีวะ อุ้ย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 มวยกูหลุด มวยกูหลุด มวยกูหลุด มวยกูหลุดไปนู่นเลย มังกรได้เพื่อน ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป ซึ่ง ฟ้าเก้าจะโดนหรือเปล่า มารับผมหน่อย เพราะเก้าไม่รู้ว่าฟ้าเก้าจะโดนไหมไม่โดนโอเค ชิบหายแล้วครับทีมผมโดนไปละศูนย์สี่ไม่ก็ ล่างก็บวกครับผมอลูวินแตก มวยก็แตก แล้วฮายาเตะก็ตาย เออเฮ้อดีมาก ไม่ <laughs> มึงไม่เห็นเหรอว่ากูอยู่บนน่ะแล้วโอ้โห อะไรกันล่ะครับนี่ โอ้ยโอ้โห ขอโทษ กูเล่นได้แค่นี้ <laughs> ใช่มาหลอดแม่งอยู่ทุกที่เลยว่ะ เฮ้ยมึงถ่ายไปไกลเกิน ถ่ายใครฆ่าครับ <laughs> มังกรเพื่อนมังกรมังกรมังกร ฟื้นได้เพื่อนฟื้นได้ใจเย็นๆ ทำไมทีมผมมันบวกกันเยอะจังเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย solo queue คีร่าได้ปะวะ <laughs> เมมจัดเมมจัดตอนนี้ ไม่ง่ายอะสิ ถึงกูเนี่ยไม่ง่าย สวยรับเพื่อนสวยอยู่ ไม่ง่ายแล้วครับตอนนี้ เมมเลยเมมหน่อยเมมหน่อยไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> สวยได้ดักละเคลียร์บนต่อ กันเวทดีที่สุด ป้องกันไว้คีร่าชุดเดียวแตกไม่เอาไม่คุ้ม นะจ๊ะ จำไว้นะจ๊ะ เล่นเกมต้องป้องกันนะครับ ถ้ามันพลาดแล้วมันจะสวยเอา นี่ไอ้พวกนี้แหละนี่พลาดแล้วที่ทิ้งป้อมให้ผมเออเอ้า <laughs> ปั๊บงัดหนึ่งทีออกโอเคเสียกิ้งหนึ่งระบบ ทำไมไอ้บวกกันเยอะจังฮะ ทำไมพวกไอ้บวกกันเยอะจังเลยไอ้ไม่เข้าน้องบอกเข้าใจไอ้ ทำไมไอ้บวกกันเยอะจังเลย ทีมกูตายเบิด ตายเบิดแน่ ไอ้ชิบมึงหลบโอ้โห แล้วเหลือแค่นั้น มึงหลบไปทำไม เหลือไปทำไมเมื่อกี้ใช่อ่ะ โอ้ เฮ้ยล่างสี่ล่างห้า ล่างห้าแบบนี้ การบ้านพอเพื่อน มึงจะใส่สุดกันไม่ได้นะนั่นไง ปิดดูโดนปิดกูโดนปิดกูโดนปิด ถ้ามึงไม่รู้หรอกว่ากูวาร์ปตรงนั้นเพราะมึงเอาฟ้ากูอยู่ใช่ไหมล่ะกูรู้ <laughs> ค่อยรู้ค่อยเห็น ฮึบ เรียบร้อยมวยโดนเรียบร้อยมวยแตกครับผม ไปหวันครับไปหวัน เอาหัวไส้ เอากูตาย อ่ะกูฆ่าคีไล่ละมา เอาดิเอาดิเอาดิ เออเออเออ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมากอดูอิไล่อดูอิไล่ มาดิมึงลองแซมแรมมานี่ดิมึงลองแซมแรมมานี่ดิมึงลองแซมแรมมานี่ดิ แล้วล่างก็เสร็จผมเหมือนเดิมครับผม กูหล่อยป้อมหมดนะไปบวกอีกละ ถอยมาดิ มึงจะบวกมึงจะบวกอะไรกันเยอะแยะไม่เข้าใจ นะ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 แล้วเอาสุดได้ไง แล้วพี่แกเขาใส่สุดนั่นแหละ สุดนี่ไงสุดปอดครับผมสุดปอดสุดปอดครับผมนี่กูเอาให้ละมา ถ้าเกิดนะเพื่อนจะเพิ่งตายนะเพื่อน เอ้ย
Nope.
โอเคกูบอกเขาอย่าตายแต่กูอย่าตายแทนเขาเนี่ย ได้หนึ่ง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  อุ้ยฉี่มาฉี่มา ฉี่เคลียร์กลาง โอเค ได้ก่อเกิดมุลาสับ ได้ปะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคีล่าคีล่าคีล่า ตายครับผม ง่ายละแบบนี้ง่ายละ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 มาเอาดักมาเอาดักมาเอาดัก เฮ้ยเกือบเชี่ย พันธิพลาดเกือบพันธิพลาด ถ้าพันธิพลาดจบเลย โทษทีว่าพี่มีสติครับผมพี่มีสติ โทษเดเดอร์ไอมีสตินะ เชมือกูสั่นมือกูสั่น <laughs> มือกูสั่น มือให้มือไอสั่นเน่มือไอสั่นเน่มือไอสั่นเน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไรอะฉีโลกอะโลกอะ อุ้ยจับไม่โดนจับไม่โดนใครเลยจับไม่โดนใครเลย กูรอเข้าอยู่กูรอเข้าอยู่กูรอเข้าอยู่ นั่นแหละสวย คีบเข้าคีบเข้า เข้าแต่กูไม่จบกูไม่จบกูเอาคนนี่ นี่ลบเรียบร้อย <laughs> ชนะครับผม เชี่ย สร้างเกมตึง <laughs> มึงสร้างเกมตึง มึงสร้างเกมตึงทำไม ไม่เข้าใจ เอ้ย นะ โอ้ย my gosh มาดูสกอร์กันดีกว่าแหมไม่ได้ดูความสวยของ skin เลย เครื่องกูร้อนจัดเปิดภาพสุดทุกอย่าง นี่ห้าสิบเอ็ดดาวครับผม เอ็ม วี พี นะครับนี่โคตรแบกนี่ ชมตัวเองเข้ามา เอ็ม วี พี ครับผมนี่
The twinkling constellations
เอฟเฟกต์เปิดตัวอลังการ
are never anyone's private property.
นี่นะครับ ฟรึบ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  นี่ โหโคตรอยากได้เลย skin นะแบบเชี่ยโคตรสวยสวยจัด สวยสวยเกินนี่มีการขยับด้วยขยับเวลาเราขยับโทรศัพท์นะโห โห สุดๆนะ นี่โชว์นาคอสแบบ อะไรนะตอนนี้พูดต้นคลิป <laughs> นาคอสอะไรนะ ทุลักทุเลเออนี่แรชชวนมาไม่เล่นครับผมจะนอนละ <laughs> นี่นาคอสแบบสเต็ปนาคอสทุลักทุเลเม็ดฟ้านะครับผมนี่ก็ตามนี้เลยนะ <laughs> มันเปิดให้เล่นฟรีนะนี่ นี่นะครับผมเปิดให้เล่นฟรีเลย นี่นะใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นได้นะครับผมใช้งานได้ฟรีเลยแล้วก็มีอีกหลาย skin เลยนะครับผมพวก mythical น่าจะมียีน่าอีกตัวนะแล้วก็ไอ้คิกซี่แล้วก็มีตัวอะไรอีกไม่รู้นะครับผมก็ตามรูปที่เดี๋ยวแปะรูปไว้แล้วกันเนาะเออเพราะว่า อาร์ วี มันแจ้งไว้อยู่นะครับเออนี่นี่ครับเมื่อกี้ปรับสูตรทุกอย่างนี่ stop light ก็เปิดนี่นะครับโอ้โหเครื่องร้อนจัดไปตอน <laughs> นะโอเคไปละบายเจอกันใหม่ที่หน้าครับผม